ทีมงานเรากลับขึ้นฟังแล้วครับ หลังจากไปตกปลากันมาหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานได้ในคลิปยาวนะครับพี่น้อง แต่คลิปนี้อยากถ่ายให้ดูว่าคอนบุรีเขื่อนลำแชะคอนบุรีบ้านเราเนี่ย น่ามาเที่ยวมาแค่ไหนครับ เดี๋ยวดูนะครับ เราอยู่กันที่บ้านมาบกลาดนะครับ อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับ มีแพเขาเรียกว่าแพเทคแพเอ่อเยอะแยะเลยเรียงรายนะครับ แล้วก็มีสถานที่เล่นน้ำดูครับสำหรับเด็กๆนะ เนี่ยครับมีร้านอาหารมีอะไรเงี้ยชายหาดริมเขื่อน ที่บ้านมาบกาด เขื่อนลำแชะคอนบุรีโคราชกับผมทีมงานเราก็มาเขาเรียกว่าเหมาเหมาแพตกปลากันอยู่นู่นนะครับ จุดที่เราไปนะครับ ตอนนี้เราก็กลับกันมาแล้ว สนุกครับผมบรรยากาศสุดยอดกับทีมงานครับ ติดตามชมได้เต็มๆได้ที่คลิปยาวนะครับ คลิปนี้อยากพาดูครับเผื่อท่านใดอยากมาเที่ยวเผื่อท่านใดยังไม่เคยรู้นะครับ สนุกครับผม คอนบุรีบ้านเรานะครับน่าเที่ยวมากเลยครับผม